เรียบร้อย First Blood
Oh, hell no!
มาทำอะไรอะเรา เอาละครับก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้นะครับ skin ใหม่ของ Florentino ก็มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมซึ่งจะต้องทำการปลุกพลังเทพวายุกันก่อนนะครับผมซึ่งจะเป็น skin ของ Florentino Glazed World นะครับผมซึ่งผมไม่รู้นะว่าต้องใช้กี่คูปองนะผมเตรียมมาทั้งหมด 790 คูปองนะครับผมซึ่งเห็นบอกว่าการันตีอยู่ที่ 780 คูปองนะซึ่งผมไม่รู้ว่ามันจะจริงอย่างที่เขาพูดกันหรือเปล่านะผมจะทำการสุ่มนะครับผมไปสุ่มกันเลยจ้า ได้ตาสัญลักษณ์เลยวะ มีโอกาสได้อะลองดูขวาร้ายซ้ายดีขอตรงกลางก่อนแล้วกัน ได้เป็นตาอัญเชิญ limited ซึ่งผมมีหมดแล้วนะ โอเคไปเราไปดูอันต่อไปกันดีกว่าเนาะเป็น3รอบเลยฮะรอบนี้ โอเคได้มาแล้วตาชิ้นส่วน ขวาร้ายซ้ายดี ขวาร้าย ได้ไปรูปโปรไฟล์ Florentino นะ เดี๋ยวก่อนนะผมขออนุญาตไปเก็บ ของก่อน เดี๋ยวมาแป๊บหนึ่ง มาลุยต่อผมจะทำการสุ่มต่อนะซึ่งมันมีทั้งหมด5อันนะตอนนี้ ไปสุ่มกันดีกว่า จัดเกลือไปเลยครับชั้นนี้ เอามา โอ้อีโมจิ เอาไปโอ้โห2 4 6 7ขั้นเลยเหรอเนี่ยโอ้โหมาลองดู เล่นไปเลย3อันอะ โอเค ขวาร้ายซ้ายดี อ่ะมองทางซ้าย ขวาร้ายจริงด้วยของร้ายๆเนี่ยแม่งชอบเหลี่ยมโอ้ยสุดท้ายก็ต้องกลับไปนี่อยู่ดี ไม่เห็นล่างจริง เออกูได้แล้วไม่ต้องห่วง
Ah, the warmth of the dawn's light. Still as delightful as ever.
สุดๆเลยนะ skin มึงเนี่ย ฮะ Glazed World ได้กรอบมาด้วยแฮะ ส่วนนี้ก็คือดู item พลังแฝงที่ผมใช้ในเกมนี้นะผมก็ตามภาพนี้นะส่วน rune ผมใช้ไป rune พวก Golden Body 10 Spirit 10 แล้วก็ Power 10 นะ แล้วก็เป็น flicker นะครับผม ถ้าเกิดว่าไม่เจอพวกแบบตัดเลือดเยอะๆผมก็อาจจะเปลี่ยนจากอันนี้เป็น ในทางด้านของเกาะสะท้อนนะ นี่ แล้วก็เป็น นี่นะเป็นสาย damage แค่ชิ้นเดียวนอกนั้นก็เป็นแทงนะเพราะสำหรับฟอเรนแค่มี ความจริงออกแค่ของแท้งอย่างเดียวก็มี damage แล้วสำหรับ Florentino นะครับผมแต่ว่าผมเอามาเพื่อแบบเพิ่ม damage สักนิดนึงนะแล้วก็ชิ้นสุดท้ายผมจะออกไปก่อเกิดนะถ้าเกิดว่าไม่ได้เกมนำจริงๆผมก็จะออกเป็นเซตดาบแดงไปเลยนะ นี่เราออกอยู่เซตนี้ประจำนะ แต่ถ้าเกิดในกรณีที่เราเจอตัดเลือดเยอะหรือดูดเลือดเยอะก็อาจจะออกแบบนี้แทนนะ นี่ก็ประมาณนี้นะสำหรับการบอก rune item พลังแฝงนะผมก็ถ้าทุกคนชอบคลิปแบบนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจคนทำคลิปนี้ผม เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะเดี๋ยวเชิญรับชมครับผมไปดูกัน โอ้โห ตานี้กูเจอแบทกับมาลอดว่ะน่าจะเป็นเคนออฟนะแต่ไม่รู้ว่ามันจะนี่ได้หรือเปล่าต้องดูอีกทีนึง
ยินดีต้อนรับสู่ Rov
The Sky Palace has everything one could desire.
โอ้โห ดอกอะไรวะเนี่ย โอ้โหอะไรเนี่ย
Quench flame. Spirit candle. Bright
Sing, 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 sing.
dawn.
เรียบร้อย first blood
Shadows.
โอ้ ulti ไม่โดนเมื่อกี้ ulti มันควรจะโดนอะเมื่อกี้
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Oh, hell no!
เกือบแล้วกู
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Gather the bright fire. Drive
skill ultimate
Quench flame. The dawn light.
ช่วยด้วย
Light like radiance. Bright dawn.
โอ้โหชิบหายแล้ว
Always bright dawn. The sunrise.
skill ultimate ยังไม่พร้อม
มาทำอะไรอะเรา
Gather the bright fire.
อืม เคลียร์คลิปไม่หมดด้วยก็จบสิครับแบบนี้ ก็จบสิครับแบบนี้ ตอนนี้ถือว่าสกอร์ดีอยู่ว่า9-6-4-3เนี่ยมันนับว่าดีอยู่ มันก็ดีอยู่เพราะเซฟิมันออก <laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเซฟิมันออกนะ ก็ประมาณนี้แหละนะ
Come,
ก็เป็นกันบ้างครับผมสำหรับการรีวิว
seek the dazzling sunlight and the free sky.
skin ใหม่ Florentino นะครับผม Glazed World นะครับผมก็ถามว่าเป็นตัวละครที่เก่งไหมโคตรเก่งเป็นราชา offlane ที่เรียกได้ว่าเก่งที่สุดแล้วนะในบรรดา offlane นะถ้า late game ยังไงก็เป็นอย่างเนาะแต่สำหรับผมก็ถ้าแบบว่าเก่งทั้งเกมยังไงผมก็ยกให้ Florentino นะครับผมก็ประมาณนี้นะสำหรับการมารีวิว skin ใหม่นะครับผมก็ถ้าทุกคนชอบคลิปแบบนี้ก็ช่วยกันกด like กด share กด subscribe เพื่อใจคนทำคลิปนี้ครับผมไว้เจอกันใหม่ครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับผม ไว้เจอกันครับผม ไปแล้วครับผม